นี่คือความสำเร็จของหลายภาคส่วนในการร่วมกันสร้างบ้านและปรับปรุงสภาพบ้าน ห้องน้ำให้กับผู้พิการในพื้นที่จังหวัดยะลาจนแล้วเสร็จพร้อมส่งมอบให้กับกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้โครงการปรับสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง และผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดยะลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา และได้มีการลงพื้นที่เพื่อส่งมอบบ้านให้กับเจ้าของ พร้อมมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าจำเป็น และชุดเครื่องนอนให้เป็นขวัญกำลังใจอีกด้วย
ก็จากการลงพื้นที่ในวันนี้เนาะถ้าสังเกตบรรยากาศได้เนี่ยพวกเราก็จะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข เพราะวันนี้ได้มาเก็บผลผลิตที่ได้จากการลงทุนลงแรงทั้งฝั่งอบจ.แล้วก็ฝั่งทางอบต.และเทศบาล ที่มาร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการปรับสภาพบ้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานสูงสุดของมนุษย์หนึ่งคนเลย การที่มีที่อยู่อาศัยที่มันปลอดภัยเนี่ยมันจะทำให้ คนที่อยู่ในบ้านรวมถึงน้องที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะผู้พิการผู้สูงอายุผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิงต่างๆ เหล่านี้ก็ล้วนต้องการกำลังใจทีนี้การที่อบจ.ได้มาสนับสนุนทั้งเรื่องของปรับสภาพบ้านก็ดีหรือห้องน้ำที่มันเหมาะกับกายภาพของเขามันจะทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น
กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดยะลา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2564 ซึ่งได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 12 สงขลา เพื่อให้คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง เข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพได้อย่างทั่วถึง มีประสิทธิภาพด้วยการปรับสภาพบ้านและที่อยู่อาศัย ให้เกิดประโยชน์ สะดวกต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ลดการบาดเจ็บความเสี่ยงอันตรายแก่ชีวิต และป้องกันความพิการซ้ำซ้อน เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ได้รับการฟื้นฟูอย่างถูกต้อง มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างอิสระ ไม่เป็นภาระแก่ผู้อื่น หรือเป็นภาระน้อยที่สุด ขณะที่ผู้ได้รับมอบบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีใจ ขอบคุณภาครัฐ ขอบคุณอบจ.ยะลา ที่ไม่ทอดทิ้ง สนับสนุนช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเสมอมา
ค่ะหนูชื่อมอมินิยามาค่ะ
วันนี้ได้บ้านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจค่ะ อบจ.ให้มีความสุขมาก
เป็นพี่สาวของผู้ขอโครงการค่ะน้องที่ได้บ้านอ่ะตอนนี้รู้สึกว่ายิ้มไม่หุบเลย <laughs> คือเขาดีใจอ่ะ รู้สึกว่าปลอดภัยมากเลย ก็คือบ้านที่เยอะที่เขาอยู่มาก่อนนี่สุขมากเลย เวลาฝนตกนะกระเบื้องจะหล่นมาไง ตกใจตกใจนอนดีๆ หลังคาก็ลงมา
รู้สึกดีใจที่เข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ให้หม้อหุงข้าวได้ห้องน้ำด้วย ขอบคุณอบจ.ยะลาที่ช่วยเหลือคนยากจนนะ
ก็อนาคตก็อาจจะได้มีการเพิ่มเติมในเรื่องของจำนวนที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชน นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีแนวคิดที่จะจัดตั้งศูนย์ยืมคืนนะคะ พวกอุปกรณ์ช่วยความพิการก็ดีหรือจัดตั้งศูนย์ซ่อมกายอุปกรณ์ พวกต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่จะหาพื้นที่นำร่องว่าเราต้องการทั้งในเรื่องของสถานที่ทั้งในเรื่องของกำลังคนที่จะมาขับเคลื่อนในระดับพื้นที่เพื่อที่จะคืนความสะดวกสบายให้กับพี่น้องที่เป็นคนพิการค่ะทางภาครัฐเนี่ยก็ต้องการที่จะมอบกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการค้นหาให้เจอว่าคนเหล่านี้อยู่ที่ไหนขอให้มีความสุขให้รอพวกเราก่อนเนาะหรือว่าถ้าเกิดว่ารู้ช่องทางก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาที่อบจ.ได้ก็ต้องการเป็นกำลังใจให้นะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับพวกเราไปแหละอย่างมีความสุขค่ะ
อบจ.ยะลาให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทั้งจังหวัดยะลา ไม่เพียงแค่การดูแลผู้พิการ แต่รวมไปถึงเด็ก สตรี คนชรา และผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับการให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยของผู้พิการครั้งนี้ เพราะบ้านไม่ใช่เพียงสถานที่ให้ร่มเงา แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความปลอดภัยในชีวิต